มันยังไม่ไหลกดรถไปอีก
ไปเบาๆ
เออ
โอ้ย พากันเล่นเลยไม่รู้ เฮ้ย ลงได้ไหม
อ๋อเข้าอุโมงค์แล้ว แสงแดด
จะตกอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวหนูจะบิดพี่ไว้ หนูจะบิดพี่ไว้ ค่อยๆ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 
เขาบอกห้ามหยุดตักตรงเนี้ย
Don't stop
เขาบอกห้ามหยุดอะ
เออไป
เราจะตกไหม
โอเคไหม
เราลงตรงนี้ได้ไหม
เออไปลงเลยไม่ต้องหยุดไงก็ไป
เขาห้ามหยุดนะ เขาบอกห้ามหยุดอะ
เออ
พี่เสียวจังเลย ลดความเร็ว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  ลดความเร็วลดความ
ลดความเร็วลดความเร็ว ยังวะ ลดความเร็ว
เออจะตกจะตก
ดันไว้ Slow slide stop ไป
จอดตรงนี้ใช่ไหม
ไป
ก็ไปแล้วมัน
slow ไปว่าช้าช้า
ฮะ
ช้าช้าๆ เออไปช้าช้า
อันนี้เขาให้สโลว์ไง
เฮ้ยแล้วมันจะขึ้นไงวะจุ๋ม
ไปไงอะ
อะไรคือปล่อยมือวะ เดี๋ยว อันนี้คืออะไรวะ
เขาให้ เขาบอกปล่อยมือเงี้ย ใช่ไหม เขาบอกปล่อยมือใช่ไหม
เออ
เฮ้ย มันจะไปคนเดียวมัน เนี่ย เดียว
ปล่อยมือ พี่ปล่อยมือ โอ้
อย่างเงี้ย เราขึ้นทางนั้นยังล่ะ
ขึ้นแล้ว
ฮะ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นตอนไหน
เมื่อกี้ <laughs> เขามาที่หลังเราอะ คนหน้านี่แหละน่ากลัวสุด แน่นเลยโทรศัพท์แน่นแต๊กเลย
ถ่ายรูปเราด้วยก็ ไม่
ไม่ได้นะอัดวิดีโออยู่ <laughs> สะใจ
อันนี้เราไปแล้วใช่ไหม
ไปมาแล้ว
แล้วข้างบนอ่ะ
ไปมาหมดแล้ว
อันนี้จะกลับแล้วใช่ไหม
จะกลับแล้ว
ข้างล่างมาแล้วใช่ไหม
ไปมาหมดแล้ว จุ่มไปมาหมดแล้ว
พี่หลับตาเอาไปแก
โอ้ย ใจพอดีพอดี ใจหายแวบ เฮ้ยพี่มาต้องทำอย่างมาเป็นสลิง เขาให้ปล่อยมือ มีร้านกาแฟข้างล่างด้วยนี่ว่า มีช้าง
นี่เราไปไหนอะ
ขึ้นไปข้างบนไง
เมื่อกี้เราไปเส้นนั้นใช่ไหม
ก็ได้ขึ้นไปร้านกาแฟแล้วเนี่ย สลิงที่
จะถึงแล้วใช่ไหม
สลิงที่นั้นไงที่มันหมุนๆนั่นไงที่เธอถามว่าคืออะไร
พอแล้วมั้ง3 กิโลถ่ายรูปที่ไม่ได้นะ
เออ
ถ่ายรูป พอแล้ว
ไม่อะไม่ถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่าย ก็ใจหายอยู่
เดี๋ยวมันจะร่วมมันจะคว่ำตัว
เดี๋ยวไปดูวิดีโอดู โอเคก่อน ตรงเมื่อกี้เนาะ ขากลับนี่แบบ สบายมากอะค่อยๆเนี่ยมันค่อยๆดึงเราขึ้นไป โอ้ย เออ <laughs> ถึงกระชาก โอ้โห สะใจไหม ขึ้นมาแล้ว6 นาที โอ้ถึงแล้ว ว้า ว
หมดเลี้ยวได้เลยครับ